คุณรู้หรือไม่ว่าใครคือยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทย StuFox Top 10 เสนอ 10 อันดับยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย ข้อมูลณวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ซึ่งข้อมูลนี้นะครับย่อมมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การจัดอันดับในครั้งนี้คือยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่ทำ YouTube ทั้งหมดในประเทศไทย เป็นช่อง YouTube นะครับไม่ใช่รายการที่อยู่ในช่องใหญ่ๆ หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดกระผมต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยเนอะ ก่อนจะไปชม ผมขอกำลังใจด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง StuFox ด้วยเด้อครับเด้อ ถ้าพร้อมแล้ว let's go อันดับที่ 10 ช่องอาสาพาไปหลง จำนวนผู้ติดตาม 520,000 คน
คุณจ๋าระนองเป็นเมืองรองที่เล็กที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าอุ่นหัวใจที่สุด
ประเดิมด้วยช่องอาสาพาไปหลง ช่องของนายว่านไฉผู้ที่เคยมีนามสกุล AF ต่อท้าย เพราะเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าประกวด Reality Show True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 5 เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ นักพากย์เสียงและพิธีกร แต่ตอนนี้เขานิยามตัวเองว่านักท่องเที่ยว full time คอนเทนต์ในช่องคือการพาท่องเที่ยวที่โดดเด่นด้วยเพลงที่คุณว่านไฉเป็นคนแต่งเอง บวกกับความน่ารักขี้เล่นของเขาทำให้คลิปวิดีโอของเขานั้นแหมสนุกจริงๆครับ
และประดับจานมาด้วยดอกไม้กินได้อ๋อ อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องปล่อยกู้ก็กินดอกได้ครับ
ปัจจุบันช่องอาสาพาไปหลงมีอายุ 4 ปี มีผลงาน 261 คลิป มียอดวิวรวม 53 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 520,000 คน ช่อง StuFox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 10 ใครที่ชอบอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยเนอะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับ
อันนี้ถือว่าเรารักมัน มันชอบ
อันดับที่ 9 ช่อง The ไกจินทริปแบกเป้เที่ยวคนเดียว จำนวนผู้ติดตาม 600,000 คน
ร่างกายกับธรรมชาติ ในวันที่ชีวิตเราต้องการชาร์จแบตให้กับร่างกายนั้น เรากลับโหยหาที่จะคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง
ช่อง The ไกจินทริปแบกเป้เที่ยวคนเดียวของคุณเบนซ์ถาวร เขาเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวคนเดียว เพื่อค้นหาความสวยงามและสัมผัสกับวิถีของคนในพื้นที่ต่างๆ ในฐานะของคนนอกหรือไกจิน ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โดยการท่องเที่ยวของคุณเบนนั้นก็จะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปสัมผัสกับประสบการณ์ต่างๆ ด้วยตัวเขาเองจริงๆครับผม แม้ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวและถ่ายทำคนเดียว แต่ทุกคลิปวิดีโอของเขานั้นแหมถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามบรรยากาศสวยงามแอบเหงาแต่มีเสน่ห์คล้ายกับเรากำลังดูภาพยนตร์สั้นเรื่องหนึ่ง ทั้งเรื่องราวมิตรภาพและน้ำใจของผู้คนระหว่างทาง บอกได้เลยครับ ว่าดูจบแล้วอยากจะเก็บกระเป๋าออกไปเที่ยวตามรอยของคุณเบนกันเลยทีเดียวนะครับผม ปัจจุบันช่อง YouTube The Gaijin Trip แบกเป้เที่ยวคนเดียวมีอายุ 3 ปี มีผลงาน 96 คลิป มียอดวิวรวม 38 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 600,000 คน ช่อง StuFox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 9 ใครชอบช่องที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผม อันดับที่ 8 ช่องวาซาบิทีวีจำนวนผู้ติดตาม 710,000 คน
หน้าคุ้นๆนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮิโรซาโนะครับ จากรายการすごいジャパンนะครับ วันนี้
ช่องวาซาบิทีวีของคุณฮิโรซาโนะพิธีกรอารมณ์ดีที่พาไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบสุโกยสุโกยในรายการสุโกย Japan ด้วย character ที่สดใสร่าเริงอยู่เสมอ แถมยังมี inner ขณะนำเสนอรายการตลอดเวลา กลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปกลางใจของคนหลายๆคน รู้ตัวอีกทีแหมก็ติดใจรายการนี้ไปอย่างงอมแงมเสียแล้วครับ ปัจจุบันช่อง YouTube วาซาบิทีวีมีอายุ 8 ปี มีผลงานความสนุกอยู่ที่ 1,826 คลิป มียอดวิวรวม 2,275 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 710,000 คน ช่อง StuFox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 8 ใครหลงรักช่องที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผม อันดับที่ 7 ช่องฮั่นแน่ออนทัวร์จำนวนผู้ติดตาม 882,000 คน
ผมกำลังมาอยู่บ้านน้องมินครับ ซึ่ง
ช่องฮันแน่ออนทัวร์ช่องที่บุกไปทุกที่บนแผ่นดินในโลกนี้ไปหมดทั่วไทย เช่นพม่าเขมรเวียดนามและอื่นๆ เขาเดินทางเที่ยวหมด ส่วนมากไปคนเดียว ถือกล้องเองถ่ายเองคนเดียว พูดคุยกับกล้องตัดต่อนำเสนอเองด้วยตัวคนเดียว และที่เด็ดสุดๆของฮันแน่ออนทัวร์ที่เด็ดสุดๆของฮันแน่ทัวร์คือฮันแน่จะเลือกเฟ้นคนในท้องถิ่นที่เขาไปท่องเที่ยวในแต่ละที่นั้นจะเชิญชวนมาเป็นนางเอกในคลิป ซึ่งนางเอกเหล่านี้ก็จะพูดคุยพาทำกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบเป็นกันเองตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น เช่นทำกับข้าว ซื้อของที่ตลาดงมหอยชมทุ่ง โอ้โหเรียกได้ว่าฟินสุดๆเลยครับผม ปัจจุบันช่องฮันแน่ออนทัวร์มีอายุ 12 ปี มีผลงานความน่ารักสดใสอยู่ที่ 2,619 คลิป มียอดวิวรวม 384 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 882,000 คน ช่อง StuFox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 7 ใครชอบช่องแบบนี้นะครับเฮ้ยอย่าลืมก็ไปกดติดตามด้วยนะครับ แต่ละนางสวยๆทั้งนั้นเลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปจ้า อันดับที่ 6 ช่อง Yes I Go จำนวนผู้ติดตาม 1,110,000 คน
ดีจากตัวเอง ตอนนี้นะผมอยู่ที่เมืองว่าเมืองชัยปุระแน่นอน ถ้ามาที่นี้เนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือ ป้อมปราการแอมเบอร์
ช่อง Yes I Go ของบังยาซีนยูทูบเบอร์หนุ่มจากจังหวัดปัตตานี เขาเป็นคนที่ถือกล้องหนึ่งตัวเดินทางไปในหลายๆประเทศ เพื่อพิชิตความฝัน เขาคุยกับกล้องด้วยสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้แฟนคลับนั้นต่างหลงไหลเสน่ห์แบบนี้ เขาถ่ายทอดธรรมชาติ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สวยงามของหลายๆประเทศผ่านคลิปวิดีโอกว่า 364 คลิป ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับที่อยากจะออกไปผจญภัยในโลกกว้างกันบ้างนะครับ ปัจจุบันช่อง YouTube Yes I Go มีอายุ 3 ปี มีผลงานความสนุกอยู่ที่ 365 คลิป มียอดวิวรวม 123 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 1,110,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 6 ใครหลงรักช่องที่ออกไปผจญภัยแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผม อันดับที่ 5 ช่องเด็กจิ๋ว Small World จำนวนผู้ติดตาม 1,490,000 คน
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสุรินทร์ใต้ค่ะ
ช่องเด็กจิ๋ว Small World ช่องของน้องพรีมเจ้าแม่ยูทูบเบอร์เด็กที่ทุกคนคุ้นเคยนี่เองครับ เป็นอีกหนึ่งช่องที่แตกออกมาจากช่องใหญ่อย่างเด็กจิ๋วชิวเอาแม่ขยันจริงๆครับ คอนเทนต์ในช่องก็เป็นการท่องเที่ยวที่น้องพรีมจะพาเพื่อนๆ ไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ผ่านการท่องเที่ยวของน้องพรีม ปัจจุบันช่อง YouTube เด็กจิ๋ว Small World มีอายุ 6 ปี มีผลงานความสนุกอยู่ที่ 1,830 คลิปแม่ขยันสุดๆมียอดวิวรวม 770 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 1,490,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 ใครหลงรักโลกใบเล็กของเด็กจิ๋วอย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผม อันดับที่ 4 ช่องเมอาจำนวนผู้ติดตาม 1,160,000 คน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่อาแล้วก็พี่
ช่องเมอาของ Beauty Blogger สาวสวยสายฮากินเก่งเที่ยวเก่งตลกก็เก่งจาก Beauty Blogger ที่หลงรักการท่องเที่ยวแม่เที่ยวไปเที่ยวมานะครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอการท่องเที่ยวนั้นมีมากถึง 86 คลิป เรียกได้ว่าแซงคอนเทนต์หลักไปเสียแล้วนะครับ เราจึงนำเข้ามาจัดในคลิปนี้ด้วยนะครับ สไตล์การท่องเที่ยวก็เป็นแบบน่ารักสนุกสนาน สัมผัสกับประสบการณ์แปลกๆ ใหม่ๆ ทั้งกินทั้งเที่ยวจิบกาแฟ เรียกได้ว่าครบรสจริงๆครับสำหรับช่องนี้ ปัจจุบันช่อง YouTube เมอามีอายุ 9 ปี มีผลงานอยู่ที่ 424 คลิป มียอดวิวรวม 254 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 1,660,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 ใครชอบคุณเมอาอย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผม อันดับที่ 3 ช่องตามใจตุ๊ด Official จำนวนผู้ติดตาม 1,800,000 คน
ตัวเมียมันจะมีไข่ใช่ไหมไข่ร้านนี้คือจะเยอะมากเพราะว่าไข่ในปูจะเป็นไข่เป็ดเลยใช่ไหม
ช่องตามใจตุ๊ด Official ของคุณเอมนักแสดงพิธีกรฝีปากกล้าที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานสไตล์การท่องเที่ยวนั้นก็เน้นที่สนุกสนานเมาเมารั่วๆเน้นสร้างความสนุกตลกขบขันให้กับแฟนคลับแต่ปัจจุบันรายการตามใจตุ๊ดนั้นเลิกทำไปแล้วนะครับเพราะคุณเอมเล่าว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหม่น่าเสียดายจริงๆครับแล้วผมจะนำมาจัดทำไมล่ะเนี่ยก็ยอด Subscribe มันถึงไงครับปัจจุบันช่อง YouTube ตามใจตุ๊ด Official เป็นช่องร้างไม่ได้ลงคลิปมาแล้ว1ปีนะครับมีผลงานเก่าถึง116 คลิปมียอดวิวรวม191 ล้านครั้งและมีจำนวนผู้ติดตาม 1,800,000 คน ช่อง STUFOX จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 ใครชอบการท่องเที่ยวสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับกลับมาทำคลิปเร็วๆเด้อคุณเอม อันดับที่ 2 ช่อง I Roam Alone จำนวนผู้ติดตาม 2,140,000 คน
เอาชนะรางวัลที่พัก3วัน2คืนให้กับลูกเพจของมิน
I Roam Alone ช่องของคุณมิ้น backpacker ผู้หญิงที่แบกเป้ท่องเที่ยวเพียงลำพังและเดินทางมาแล้วมากมายครบทุกทวีปไม่ต่ำกว่า100ประเทศเลยนะครับจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายคนนั้นกล้าที่จะออกมาเดินทางท่องเที่ยวในแบบคุณมิ้นการท่องเที่ยวของคุณมิ้นนั้นจะไม่ได้เน้นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่จะเน้นประสบการณ์การพบปะพบเจอกับผู้คนระหว่างทางได้สัมผัสลิ้มรสกับมิตรภาพของคนแปลกหน้าแหม่เรียกได้ว่าสนุกสุดมันจริงๆครับผมปัจจุบันช่อง I Roam Alone มีอายุ 8 ปีมีผลงานความสนุกที่ 267 คลิปมียอดวิวรวม 252 ล้านครั้งและมีจำนวนผู้ติดตาม 2,140,000 คนช่อง STUFOX จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 ใครหลงรักการผจญภัยแบบนี้อย่าลืมกดเข้าไปติดตามด้วยนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเนอะ และอันดับที่ 1 ได้แก่ช่องแบฮักจำนวนผู้ติดตาม 3,610,000 คน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แบฮัก
ช่องแบฮักเกิดจากการรวมตัวของคุณการและคุณซาซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ดังอยู่แล้วนะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งพวกเขานั้นก็ค้นพบว่าความสุขจากการทำงานได้หายไปจึงเกิดไอเดียว่าเราจะมารวม channel กันเที่ยวด้วยกันสนุกสนานด้วยกันเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้เกิด channel นี้นะครับ channel เบฮักคอนเทนต์ในช่องก็จะเป็นแนวท่องเที่ยวกว่า 80% ของช่องนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็มีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศและคลิปไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะครับผม ช่องแบฮักเป็นช่องยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามถึง 3,610,000 คนซึ่งปัจจุบันนี้มีผลงานอยู่ที่ 378 คลิปมียอดวิวรวม 843 ล้านครั้งเหมาะสมอย่างยิ่งที่ช่อง STUFOX จะจัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับในครั้งนี้ แล้วคุณล่ะครับ มีช่องใดที่อยู่ในอันดับที่ 1 ในใจคุณ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หากว่าคุณชอบการจัดอันดับแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง See First ให้ช่อง STUFOX ด้วยเนอะพี่เด้อจะได้ไม่พลาดการจัดอันดับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านที่ติดตามชม ผมดีใจมากๆที่พวกคุณดูมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับ หลังจากดูจบนั้นยอด Subscribe อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ บ๊ายบาย